ทั้ง3คนชอบหนังเรื่องอวตารเหมือนกันเลย
ครับ
อยู่ๆคุณอาโต้ก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยรู้ไหมที่บาหลีเนี่ย
อืม
มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นทารุเมนยา
เออ
ลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกับที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้แห่งวิญญาณในเรื่องอวตาร
ต้นไม้แห่งชีวิตในหนังเลยอะนะ
ใช่ครับแต่แกบอกว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้ 100% เป็นเหมือนอย่างในหนังนะแต่ว่า
เออ เออ
รับรองว่าถ้าเกิด2คนไปดูเนี่ย ยังไงก็ต้องว้าวเขาวางเงินเลย10เหรียญพอรุ่งเช้าอยู่ๆแกกลับบอกว่าวันนี้พอดีว่ามันมีเคสด่วนเขาคงจะพาไปเที่ยวไม่ได้
อ้าว
แต่จะให้ลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยพาไปแทนก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็นไกด์อยู่แล้วไม่มีปัญหาประมาณ
ครับ
8 โมงได้ คุณบายูลูกพี่ลูกน้องของคุณออโต้ก็มารับ
อืม
คุณบายูก็พาทั้งคู่ครับ นั่งรถไปแล้วก็ไปลงที่ท่าเรือเพื่อจะข้ามทะเลสาบซึ่งแกบอกว่า วิวนี่ระดับหลักล้านอ่ะ
เออ
สวยมากๆ
อืม
แต่ก็แปลกใจอยู่นิดนึงว่าตั้งแต่แกลงเรือมาเนี่ยไม่เห็นใครนอกจากพวกแกเลยนะ
อ้าวไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นไม่มีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับทั้งที่วิวสวยขนาดเนี้ย
เออ
ก็เดินทางมาจนถึงขึ้นฝั่งกำลังจะถามเรื่องนี้แหละว่าทำไมมันไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลย คุณบายูกลับพาทั้งคู่เดินฉีกขึ้นไปแล้วก็บอกว่าก่อนที่จะไปตรงเสมาวายาเนี่ย ทั้งคู่จะต้องไปเคารพสักการะที่วิหารพระศิวะก่อน
อืม
เพื่อให้ท่านคุ้มครองเพราะเนื่องจากว่าที่เสมาวายาที่บอกเนี่ย มันเป็นที่ที่มีความเหมือนกับว่ามีอาถรรพ์มีอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เออ
จนเคารพพระศิวะอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เดินตามคุณ บายูเนี่ยกลับมาคุณบายูก็พาเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่ง
อืม
ถึงบางอ้อพี่แจ็ค
ครับ
เพราะว่าสองคนเห็นป้ายตัวเบ้อเร่อเลยเขียนว่า
อา
ขอต้อนรับทุกท่านสู่สุสาน
ฮะ
หมู่บ้านตรุนยัน